ไม่นี่ดิ มันยกตัวได้
นี่เตรียมบินเตรียมบิน ไป
ไป
วันนี้สันเยอะด้วย
หนึ่ง
พี่พี่ชายระวังให้ตัวผูกสายนะ
นู่นเนี่ย
อืมปล่อยมันไปเลย
เอ้า
เอาหนึ่งสองไป
เออ ไม่ไปจริงๆนะแต่ตัวนี้ไม่ไปจริงๆ
ไม่ไปครับ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่ไป
ใครลงอ่ะ ใครลงใช่ไหม
ไปแล้ว
ระวังเหยียบนะ
ไป
ไปลง
โอ้
อันนี้ม่อน
มา
ม่อนครับ
โอ้มันเสียงดังมาก
อันไหน
มาด้วยกันสิ
ไหมไหมไหมอยู่ข้างหลังนะอย่าเหยียบ
โอ้
เออเออนั่นแหละลงไป
หมายเร็ว
ไหมขึ้นมา
เอาหนึ่งสองไป
หนึ่ง นี่กินชิกกับกินชิก
มันไม่ยอมไป
ใหม่เป็นคนละทิศเลย
มันไม่พอไปอ่ะ
พ่อพ่ออย่าลากน้องอย่างนั้นเดี๋ยวน้องขาหัก
มันมันอาจจะไปเนี่ย
ลงพื้นนะอันนี้ไอกอกับไอเจนี่
โอ้งามเฮ้ยนกไม่มาเนาะ
ถ้าจะติดงานนะ
นี่ต้องอย่างนี้ เออ ต้องอย่างนี้
เอ้ามอนมาละ
ก็ต้องถ้าอีสองตัวเนี้ยมันแตกหมู่ก็ต้องเป่าเรียกก่อน อู้ไกลไกลไกล
ไข่ล่อนลง
ผมนี่แหละ
แจ๋ว
มาเร็วเร็ว
โอ้โห ต่อยาวเลย ต่อยาวเลย
โอ้เป็นดีไหมวันนี้
อ้าว ลงละ
มา
ให้เนียนเป่า
อุ้ยวินต่อวินต่อวินต่อ
ไข่ต้น
มีใครไหมอ่ะ
อ่ะ
เจด้าไอ้นี่เห็นเขาบินตัดหน้าไปเฉยเลยนั่นน่ะ
ไป ไม่ไปละ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันละสอง
เฮ้ยนำเลยนำเลยหนูนำเลยหนึ่ง
ไป
ไปตัวละ
ไม่ไปมาแล้วมาแล้วไปไม่ครบกลับมาแล้ว
น้องน้องน้องชอบ
มา
ของไอ้ตังหางเริ่ม
เต็มตัวบิน
อ้าว
ไปเจด้า
พอไล่ไล่ต้อนหมดก่อน
มีใครมา
หมายมาเดียว
ไหมขึ้นมา
อืม
เจด้า
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งสองไป
ไป
มีคนเหลือไหมอะ
เฮ้ย ผมเป็นแค่นี่ เฮ้ยมันแค่นี่
โอ้ไป
น้องน้อง
โค้งเลย
ไกล
อยู่ปออะไรน้องอยู่ปออะไร
โค้งละ
สาม
ปล่อยมันกล้องกล้องปล่อยมัน
เขาล็อกจ้ะ เรายิงนะ
ปล่อยมันเดี๋ยวมาเอง
ไกลไกลมากเลย
ชนะเองแหละ
มาเอง
มาถ้าแสบตามองไม่เห็น
พี่ตังขอเล่นที
เนาะ
มาไหน มองไม่เห็นนั่นน่ะ
บาสบอล
ให้ให้
บาสบินสูง
มันมีสองกลุ่มเหรอ
มี
นู่นใหม่อยู่นู่น
ไหม
ไข่ตูนน่ะไข่ตูนน่ะไข่ตูนน่ะไข่ตูน
โอ้
ดูเจด้านะไปไกลนะ
กล้องเป่า กล้องเป่า
เจด้าไปไกล
ครบละครบละ
ไม้มาเร็ว
มาละ มาละไหม
กลุ่มแตกรอบนี้
เออเจด้าไปนู่นเลย
แต่ว่า
มาแล้ววกมาแล้วครับ วกมาแล้ว
กล้องเป่าดิ
ไม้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 ใช่ไหมมา
เป่าจะตายอยู่แล้วเนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
ไม้ไม้ไม้
มาแล้วเจด้า
มามามา
เจด้าเจด้าพาทัวร์
ไม้ ไม้ไหนอะ
โดนละมา มาเร็ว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 
ไม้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 
ฟาดอย่างมัน
มันแตกกลุ่มแล้วนะ
ไม้
ศึกนี้อย่างมัน
เออเขาบินเป็นกลุ่ม
ไม้ไว้แล้วไหม
ศึกนี้อย่างมัน
ต่างมาแยกวงเรา
เดี๋ยวขอบตาดำมาเฉย
สองไป
ไป
เราไม่ได้บูลลี่นะ ขอบตาดำ
ไม่ไป
เราไม่ติดตรงขอบดำ
มันมันมีคนแย่งนอน
อะ ของใครมาละ ของตัง
ตรงกลาง
มีคนแย่งนอนที่เฉย
ไม่ใช่ของผมนะ ไม่กระจอกสิลูก
ก็อีสองตัวนั้นแตกหมดแล้ว
ปล่อยมันปล่อยมัน ปล่อยมัน
เอา
ไม่ใช่ไปติดอยู่บ้าง
ลูกไม่เป่าก็
เออ
ต้นไม้
ตามใจอ่ะ
นั่นมีแต่นกใหญ่นั่นแหละทีนี้
ฮะอืม แกงนกใหญ่
ไปที่เดิมอีกแล้ว
มาละกล้องปล่อยน้อง มาละมันรู้ละ เจด้า
มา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 
มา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 
อืม
โอ้
เพียบเลย
ไปลงที่ตังมาละ
ยึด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 
โอ้ยเกม
อืมกลมกลม
อะไรอ่ะ
หัวเนาะ
เออบินอย่างเงี้ย
ไม่แหลกกินนิดไหมมากกว่า
บนสูงๆหน่อย
พี่กินดิบเหรอ รอฝูงมา
ไม่ลมนะนะวันเนี้ย
ซุกกะน้องกูใช้เด่นอยู่คนเดียวเลยอะ
โย น ไหนลงลงใส่ ไป นี่ถั่วสุกเหรอ มา
สวัสดี
น้องมีน้องกี่ตัวละ
ทั้งบ้าน ถั่วสุกว่าถั่วดิบ ทั้งบ้าน นี่ถั่วสุกหรือว่าถั่วดิบ สามสาม
ไปไป
ไม่ใช่ต้องกว้างเลยอ่ะ
เอ้า
ไปไปเราไปชุดหน้านี่เอา
อะ
หนึ่ง
หนึ่งสองไปลูกดันตูดตัวยากนะจ๊ะ
ไป
ปล่อยมันปล่อยมัน ดูดิ มันชอบไต่ฝูงดูปล่อยยาเป่า
เออ
ไปบ้านนี้
เอาก่อสายไฟไปแล้วนะ
นี่ก็
ก่อหญ้าก่อสายไฟ มายัง
นี่มานี่
อ๋อ เออ ที่ก่อสายไฟนะไม่ใช่
เออชอบไปสองสองตัวนู่นน่ะ
พอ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 
คือรักคือรักเดี๋ยวผสมพันธุ์มาแล้วจะเป็น
พอ
เลือดซัน
ไอเจน่าจะคาดว่าเป็นตัวผู้ เพราะว่ามันชอบตามกอย่ากอย่าเป็นตัวเมียกอย่าเนี่ยตัวผู้แล้วแหละ
ผสมพันธุ์กันกลายเป็นเลิฟซัน โอ้
โอ้โห
เฉียดเฉียดเฉียดแตกฝูงละแตกฝูงละ
เจด้าเจด้าเจด้าลูก
ไม้ที่เบสแอนด์
ไหม
แวบโอ้โหลงมาอย่างร้ายเลยเออ
บิน
ไปต้นไป
เหยียบเหยียบเสียบเหยียบเสียบ
เอา
เอา
นั่นอะไรน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เอา
ไม่ใช่กระยาง
เอายัง
ก็ยัง
ไป
หนึ่ง
หนึ่งสอง
สองไป
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้ไม่ไปจริงๆนะ
ไม่ไปเพราะมันไม่เคยบิน
พยายาม
เออโอ้แย่
จับขว้างเลยครับ จับขว้างเลย มันก็บิน
ฮะ อืมกลัวไม่ติดต้นไม้ลงไม่ได้อีกอะ
นั่นน่ะสิ
อืมมันลงไม่ได้
มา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 ไป
ได้ มืดมืดนะไม่ค่อยเห็นละ
ต้องทำเหมือนลุงหนุ่ม ไปเลย